ธกส น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ พร้อมขับเคลื่อนสู่เกษตรกรและชุมชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการคุยข่าวชาวเกษตรมาพบกับท่านนะครับ วันพฤหัสที่เจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พรุ่งนี้เราก็จะจับรางวัลแจกโชคนะครับให้กับผู้ที่โชคดี ที่ส่งไปรษณียบัตรมาร่วมรายการแจกโชคพรุ่งนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราคงจะต้องอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่กับไร่บุญคงของพี่สังเวียน นะครับไร่มะขามหวาน เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อ แต่ตอนนี้เรามา ดูมาชม การนำเสนอ การประกวดการแข่งขันนวัตกรรม ของธกสที่จัดขึ้นของปีนี้กันต่อ โดย จังหวัดนครนายกนะครับเขานำเสนอในเรื่องครบเครื่องเรื่องจำนอง งานนี้เนี่ยเขานำเสนออย่างไรนะครับถึงบอกว่าครบเครื่องเรื่องจำนอง ติดตามนะครับ
ผลงานครบเครื่องเรื่องจำนองนะคะ เป็นโปรแกรมช่วยงานสาขาจากคุณธนพัฒน์ทับทิมทองจากสนจนครนายกค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ เชิญค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ท่านบอร์ดนะครับฝ่ายจัดการธนาคาร เพื่อนเพื่อนพี่ๆพนักงานที่เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับ ในส่วนของผมนะครับจะนำเสนอโปรแกรมช่วยงานของธนาคารเรื่องครบเครื่องเรื่องจำนองนะครับผมชื่อธนพัฒน์ทับทิมทองนะครับ ปัจจุบันอยู่เป็นพนักงานบริหารสินเชื่อเก้าอยู่ที่สนจนครนายกนะครับ จุดประสงค์นะครับตอนนี้ก็คือเราจะมองไปที่พนักงานพัฒนาธุรกิจกับธุรการที่เขาต้องใช้โปรแกรมนี้นะครับในการทำงานนะครับ แนวคิดนะครับที่จะทำโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเราทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีการปรับเปลี่ยนระบบงานของธนาคารนะครับนำระบบ ของ ซี บี เอส เข้ามาใช้นะครับมันอยู่ระหว่างการปรับตัวนะครับก็ต้องต้องต้องใช้เวลาพอสมควรที่เราจะทำงานได้เสถียรนะครับทีนี้ การทำงานที่ support ที่ไม่เกี่ยวกับ ซี บี เอส เนี่ยก็คิดเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยในการที่จะทำงานให้ไวขึ้น ที่งานที่เรามีอยู่ที่ไม่ไม่ได้ไปไปเชื่อมโยงกับระบบ ซี บี เอส ที่มีอยู่นะครับก็เลยคิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานสายงานธุรการและพัฒนาธุรกิจนะครับ วัตถุประสงค์นะครับของ โปรแกรมนี้นะครับ ขั้นแรกเลยคือเพื่อลดขั้นตอนการทำงานด้านการจัดทำสัญญาจำนองของสายงานธุรการนะครับเดิมอาจจะเห็นว่าเราใช้แบบพิมพ์หรือพิมพ์ใช้เครื่องพิมพ์ดีดบ้างบางสาขาก็ใช้คอมพิวเตอร์บ้างแต่ก็ยังไม่เบ็ดเสร็จนะครับเราก็จะคิดเพิ่มเติมมาให้นะครับ อันที่สองคือเพื่อลดข้อผิดพลาดในการทำงานสามารถตรวจสอบก่อนพิมพ์นะครับ สร้างความพอใจให้กับ การให้บริการกับลูกค้านะครับ ปรับภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับว่าเดิมเราอาจจะใช้เครื่องพิมพ์ดีดก็ปรับเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีมากขึ้นในการทำงานนะครับแล้วก็เพื่อรองรับปริมาณงานที่มากขึ้นนะครับ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการกับลูกค้านะครับด้วยความสะดวกเร็วมากขึ้นนะครับ เพื่อประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของลูกค้านะครับในเกี่ยวกับการต้องไปออกหนังสือรับรองจากสำนักงานที่ดินนะครับก็เราสามารถออกได้เองนะครับก็ ลูกค้าก็ไม่ต้องเดินทางไปนะครับ ก็ลดเวลาแล้วก็ไม่ไม่ สุดท้ายคือธนาคารไม่ต้องสั่งแบบพิมพ์นะมาสต็อกซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายบางทีก็แบบพิมพ์ก็เปลี่ยนบ่อยนะครับทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเรื่องแบบพิมพ์ อ่า อันนี้ผ่านไปนะครับเรื่องเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้การนำไปใช้เนี่ยนะครับ โปรแกรมนี้เป็น ทำโปรแกรมโดยใช้ Excel นะครับโดยเขียนมาโครกับ Visual Basic ของของ Excel ในการทำงานแต่ไม่ได้เชื่อมโยงเป็น standalone นะครับทำงานโดยลำพังนะครับ หน้าหน้าตาหลักพอเข้าโปรแกรมมันจะเป็นหน้าหน้าตาหลักให้เลือกว่าวิธีใช้กับการเข้าโปรแกรมนะครับ ถ้าเราจะเข้าโปรแกรมเรากดเข้าโปรแกรมนะครับก็จะมีเมนูหลักให้เลือกอีกว่าเราจะทำงานเรื่องอะไรนะครับโดยแบ่งเป็นในเรื่องของการจัดทำพิมพ์สัญญาจำนองหนังสืออนุญาตเกี่ยวกับที่ดินจำนองเช่นอนุญาตตัดต้นไม้ในที่ดินจำนองหนังสือตรงนี้ก็จะอยู่ในโปรแกรมนี้ด้วยนะครับ ส่วนที่สองนะครับ เป็นเกี่ยวกับสายงานพัฒนาธุรกิจเกี่ยวกับการออกหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดิน อาจจะจำนองใหม่หรือทบทวนราคาประเมินซึ่งจะใช้หลักฐานอ้างอิงโดยใช้ราคาประเมินในการอ้างอิงในการทบทวนราคาประเมินตัวนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับในสองส่วน อันนี้คือหน้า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 ต่างที่ให้บันทึกข้อมูลนะครับเราใช้ฐานข้อมูลเราคีย์ข้อมูลตาม หน้าโฉนดไปหรือหรือนสามไปนะครับก็บันทึกข้อมูลไปในกลุ่มในการบันทึกครั้งเดียวเนี่ยมันจะลิงก์ข้อมูลไปยังแบบพิมพ์ต่างๆคำขอสัญญาจำนองข้อตกลงต่อท้าย ของการจำนองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เสียเวลาในการที่จะไปคีย์ข้อมูลหลายรอบ ข้อมูลก็จะลิงก์ไปทุกแบบพิมพ์นะครับ ทีนี้ถ้าพิมพ์ก็ก็จะมีเมนูให้เลือกว่าพิมพ์ สัญญาประเภทไหนประเภท หนึ่งถึงสองคนมีเจ้าของที่หนึ่งถึงสองคนนะครับหรือมากกว่าหนึ่งคนก็จะมีปุ่มให้เลือกอีกนะครับว่ามากกว่าสองคนก็จะมีเมนูอีกต่างหากนะครับก็จะมี เป็นหน้าต่างขึ้นมาสำหรับเลือกพิมพ์เช่นคำขอ นะครับสัญญาจำนองนะครับ ข้อตรงต่อท้ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตอนนี้ก็คือใส่กระดาษเปล่า นะในเครื่องปริ้นเลเซอร์นะครับก็ปริ้นออกมาได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องสต็อกแบบพิมพ์นะครับ ทีนี้ในส่วนของการออกหนังสืออนุญาตต่างๆโปรแกรมนี้ดึงออกมาแต่เดิมเนี่ยผมคิดเนี่ยนะครับก็สนจนครนายกใช้อยู่แล้วในการที่จะพิมพ์จำนองแต่ว่าคิดเพิ่มอีกว่ามันควรที่จะมี งานที่เกี่ยวกับการจำนองเนี่ยเอาไว้ในโปรแกรมเดียวกันนะครับก็คิดเพิ่มมานะกรุ๊ปรวมเข้ามานะครับก็คือหนังสือต่างๆก็ให้มาอยู่ในโปรแกรมนี้ด้วยนะครับสะดวกในการใช้งานนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการออกหนังสือรับรองจาก ราคาประเมินจากสำนักงานที่ดินเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยลูกค้าไปต้องเสียค่าใช้จ่ายและเสียค่าธรรมเนียมในการที่ไปติดต่อออกหนังสือรับรองจากสำนักงานที่ดินนะครับ แปลงหนึ่งก็ไม่น้อยกว่าร้อยสามสิบห้าบาทไม่รวมค่า เดินทางขนส่งที่ที่ที่พาหนะเดินทางนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายจำนวนมากที่ต้องเสียไปตอนนี้ถ้าเรามาออกหนังสือรับรองได้นะครับโดยมีผู้มีอำนาจจากสาขาในการรับรองออกหนังสือเนี่ยนะใช้ประกอบกับการประเมินราคานะครับซึ่งเดิมวิธีบัตรธนาคารก็ไม่ได้บอกว่าต้องออกหนังสือรับรองมาในการประเมินนะครับ ตอนนี้เราจะคิดเป็นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมให้กับ ธนาคารได้แต่เราคิดน้อยกว่าที่ลูกค้าเสียค่าใช้จ่ายที่เดินทางไปสำนักงานที่ดินนะครับ ก็เข้าเว็บของกรมธนารักษ์นะครับ แล้วก็พิมพ์หนังสือรับรองนะครับประโยชน์ที่ได้รับนะครับที่คิดโปรแกรมนี้มานะครับ ลูกค้าได้อะไรนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับ จะได้รับบริการที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับลูกค้าจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปติดต่อสำนักงานที่ดินนะครับ ประหยัดค่าธรรมเนียมเพื่อออกหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดินที่จะนำไปใช้นะครับตรวจสอบราคาประเมินใหม่หรือทบทวนราคาประเมินนะครับก็ลูกค้าจะมีความพึงพอใจมากขึ้นนะครับ ธนาคารจะมีรายได้จากการที่ออกหนังสือรับรองนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับธนาคารมีการทำงานไวขึ้นจากเดิมอาจจะเราใช้เวลาต่อแปลงในการพิมพ์สัญญาจำนองอาจจะครึ่งชั่วโมงเหลือสิบนาทีอย่างเงี้ยก็เป็นภาพลักษณ์ที่จะดีขึ้นมานะสำหรับสายตาลูกค้านะครับ ในส่วนของพนักงานนะครับพนักงานก็ธุรธุรการมีเครื่องมือในการพิมพ์สัญญาจำนองที่ดินนะครับ ด้วยความสะดวกรวดเร็วนะครับพนักงานพัฒนาธุรกิจนะครับ เดี๋ยวโทษทีครับธุรการมีเครื่องมือในการพิมพ์หนังสืออนุญาตต่างๆนะครับเกี่ยวกับที่ดินจำนองเช่นอนุญาตต่างๆเกี่ยวกับตัดต้นไม้บ้างนะครับแบ่งแยกในนามเดิมบ้างเนี่ยเราก็ใช้ใช้โปรแกรมนี้ ทำงานได้เลยนะครับ พนักงานพัฒนาธุรกิจก็มีหนังสือมีเอกสารอ้างอิงในการทบทวนราคาประเมินที่ดินนะครับแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการกับลูกค้านะครับ เกิดการพัฒนาศักยภาพของพนักงานภายในองค์กรนะครับ ตัวชี้วัดของโครงการนะว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับดูว่าตัวนี้นำไปใช้ได้จริงหรือไม่นะโปรแกรมนี้ที่คิดมาแล้วต้องใช้ได้จริงนะครับใช้แล้วเกิดความสะดวกรวดเร็วหรือไม่นะครับ พนักงานลูกค้าเกิดความพึงพอใจหรือไม่นะครับ ธนาคารมีรายได้ค่าธรรมเนียม จากการออกหนังสือรับรองมากขึ้นตัวนี้ตัวชี้วัดนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเราใช้ในเรื่องของจำนองอย่างเดียวคือพิมพ์สัญญาจำนองแต่เรามาคิดเพิ่มเติมเมื่อให้มันครบเครื่องเรื่องจำนองก็เลยคิดเรื่องของออกการหนังสือรับรองต่างๆนะครับขึ้นมาด้วย สำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ เห็นได้ว่าครบเครื่องเรื่องจำนองจริงๆนะคะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
เชิญครับ
แสดงว่าครบเครื่องจริงๆท่านคณะกรรมการ
เออ <coughs> สอบถามนิดนึงครับว่าไอ้โปรแกรมนี้มันรองรับในการที่ว่า Import ข้อมูลจากระบบอื่นมาไหมยกอย่างเช่น
ตอนนี้ยังยังไม่ได้
คือตอนนี้ผมเห็นว่ามันอาจจะต้องมีการบันทึกในเรื่องของไอ้ตัวแปลงที่ดินอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าธนาคารมีข้อมูลในส่วนของตรงนี้สามารถจะ Import เข้ามาได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดตัวที่ดึงมาแต่เพียงว่าดึงดึงของเว็บของกรมธนารักษ์มาใช้เฉยนะครับ
ก็จะถามที่ว่าไปดึงเว็บของกรมธนารักษ์เนี่ยหมายถึงว่าดึงมาแล้วก็ เป็นไฟล์ใช่ไหมแล้วก็เอามา
ก็ ครับเป็นไฟล์มาวางในในในแบบฟอร์มที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ
port เข้า Excel อ๋อ
เมื่อกี้ตัวชี้วัด อันนี้คือมีข้อมูลหรือยังฮะ หรือว่ายังเป็นแค่ตัวตัวชี้วัดเฉย
ตอนนี้เราทำโปรแกรมเนี่ยเดิมเรามีผมคิดอยู่แล้วแล้วใช้มามานานแล้วเขาเขาใช้กันอยู่นะครับเพราะว่าถือว่าไวแต่นี้ว่าตัวชี้วัดเนี่ยจะประเมินอีกทีก็ต้องมีแบบฟอร์มในการประเมินที่ว่ามันได้ผลอย่างไรนะครับ
ๆครับ อ๋อยังไม่ได้ประเมินใช่ไหม
ครับครับ
เออครับ แล้วใช้มานานเท่าไหร่แล้วครับอันนี้
จริงๆเราใช้หลายปีแล้วโดยเฉพาะแค่พิมพ์สัญญาจำนองเนี่ยผมว่า ไม่น้อยกว่า ห้าหก ปีแล้วที่
ครับ
แต่ละสาขาในในสนจเนี่ยใช้อยู่นะครับ
ใช้
แต่ที่เพิ่มเติมเข้าไป
ก็คือเรื่องของการออกหนังสือรับรอง
ใช้ไปที่อื่น
ราคาประเมินกับหนังสืออนุญาตต่างๆของของธนาคารการหนังสือเกี่ยวกับการขออนุญาตไถ่ถอนซึ่งเดิมธนาคารจะไม่มีตัวนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้ใช้ใช้ไปนานยังฮะ ตรงที่เพิ่มเข้าไปใหม่
ตัวนี้เพิ่งคิดมาปีนี้คิดเพิ่มเติมเพื่อให้มันครบ
ซึ่งอ๋อเพิ่งคิด อ๋อครับ
มากขึ้นนะครับ
ไม่ทราบตัวนี้ใช้กี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้ก็นครนายกก็ใช้อยู่ประมาณสี่สาขาแล้วก็มีปราจีนอาจจะบางส่วนแต่ว่าปราจีนเนี่ยเป็นระบบเป็นโปรแกรมเก่าที่ใช้อยู่นะครับ
อืม ก็ยังไม่ได้ใช้ทางสนจใช่ไหม
สนจใช้หมดแล้วครับเพราะมีแค่สี่
อ๋อใช้หมดแล้ว อ๋อ
สาขา <laughs> มีแค่สี่สาขานะครับเป็นสจเล็กๆนะครับ
ขยายไปปราจีนนี่ มากน้อยแค่ไหน
คือประจินเนี่ยสมัยที่ผมอยู่อยู่ที่กบินผมผมคิดเริ่มเริ่มจุดเริ่มต้นในการคิดคิดที่ประจินมาก่อนแต่พอมีการพัฒนามาเป็นลำดับนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้สาขาอื่นใช้ใช่ไหมอ๋อ
ยังครับยัง เราให้ของเราดีก่อนเสถียรก่อนแล้วเราถึงจะเผยแพร่นะครับคิดว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ยจะเอาขึ้นเว็บของ
แล้วตอน
ของสนจเผยแพร่นะครับ
แสดงว่าตอนนี้เสถียรแล้วใช่ไหม
ก็พอใช้ได้พอสมควร
ขออนุญาตสอบถามเรื่อง การดูแลรักษาโปรแกรมเนาะเนื่องจากว่าเรา ในในโปรแกรมนี้ก็จะมีข้อความตามคำขอต่างๆของสำนักงานที่ดิน
ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันมีข้อความที่เปลี่ยนหรือแบบพิมพ์ของสำนักงานที่ดินเปลี่ยนเนี่ยจะต้องทำอย่างไรครับ
ก็ต้องต้องเปลี่ยนในโปรแกรมนะฮะต้อง
ต้องเปลี่ยนในตัวโปรแกรมเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนในตัวโปรแกรมนะครับ
โอเคครับ
ก็ในตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะมีเป็นแบบฟอร์มเปล่าๆด้วยไม่ใช่ว่าเราจะตัดไอตัวแบบฟอร์มเปล่าๆเรามีให้สามารถพิมพ์แบบฟอร์มของฉบับของที่เป็นเป็นเป็นแบบพิมพ์มานะมาพิมพ์ในเครื่องพิมพ์ดิบได้ด้วยนะครับ แล้วแต่ความถนัดแต่ผมว่าถ้าใช้โปรแกรมนะพิมพ์กระดาษเปล่าดีกว่าไวกว่าเยอะนะครับ
อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีนะคะ นั้นขอเสียงปรบมือให้กับครบเครื่องเรื่องจำนองค่ะ
นะครับ